ดีค่ะสวนป่านันทวันค่ะ การเกษตรเช้าของวันที่สิบเจ็ดนะคะ มกราคมค่ะ หลังวันครูมื้อหนึ่งเนาะเมื่อคืนเดินทางกลับมาบ้านนะคะฮอดบ้านประมาณสองทุ่มค่ะ แล้วก็เข้าที่พัก ตอนนี้วันตอนเช้านะคะ เห็นบ่คะ ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะมาเบิ่งสวนผักให้ยายลี่ค่ะ หลังจากทิมทิมปลาทิมป้อยไปสองสองมื้อ แห้งแก้มแต้มค่ะอ่าช้าหน่อยนะจ๊ะเนี่ยค่ะ แป้งผักบัวยายลี่แห้งแก้มแต้ม ค่ะ เนี่ยค่ะฟ้าหดผักบัวงามดอกเด้อยายลี่เอ้ย ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลสวนจะเป็น จะเป็นเวียกหลายๆแดดส่องเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ยืนเบิ่งกะโอ้ยเนาะเบิ่ง เนี่ยบักฮุงต้นเนี่ยอยู่ทางในเนี่ยค่ะเหลือทางนอกบ่เหลือ นี่นะคะกำลังสุกเต็มต้นเลยพี่น้องเนี่ยค่ะ เทิงหน่วยป้อม เทิงหน่วยยาวต้นเตี้ยๆนึงดอกค่ะประมาณเข่า นะคะ หดผักกับยายลี่เทิงเบิ่งเทิงเหลือตนปีที่แล้วผักบัวยายลี่งามอยู่เพราะว่ามีเวลาเต็มที่ในการเบิ่งให้เรา แต่ปีนี้เวียกเวียกหลายขึ้นค่ะ จากไป จากมันยังเป็นยังแต่ก็พยายามเต็มที่ค่ะ ปุ๋ยแม่แม่สั่งว่าใส่ปุ๋ยให้แม่เด้อเด้อล่ะว่าซั่น ได้แค่แกบค่ะแกบเน่า ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ชีวิตบ้านๆเนาะเนาะ สู้ไปค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจสุผู้สุคนเด้อผู้ใดเมื่อยจากเวียกจากงานเมื่อยจากการต่อสู้ก็ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง สู้ไปสู้ไปเกิดมาแล้วเด้เนาะ อีหยังสิสู้คำว่าอดทนกับคำว่าสู้ได้เนาะพี่น้องเนาะสู้ๆนะคะ